สวัสดีค่ะ ขนมตาล Channel ค่ะ วันนี้นะคะพี่ตาลจะมาเปิดร้านทำผมกันค่ะ ขนมตาลซาลอนค่ะ ในชุดขนมญี่ปุ่นนะคะ ชุดนี้เลย นี่ตาลจะชวนน้องๆนะคะ มาทำผมกัน ชุด ขนมญี่ปุ่นชุดนี้นะคะ ที่ด้านหลังนะ วิธีการทำจะเป็นชุด ที่เรานะ จะได้ทำผมด้วย น่ารักมาก ทั้งถักเปียแล้วก็ได้กรรไกรไว้ตัดด้วยนะ อยากลองทำแล้ว เดี๋ยวเรามาเล่นกันเลยค่ะ ขนมตาลซาลอนนะ เดี๋ยวมาดูว่าจะออกมาแล้วได้ทรงไหน นี่ค่ะ ขนมญี่ปุ่นชุดซาลอนนะคะ น่าเล่นมากๆเลย เดี๋ยวเราดูวิธีการทำด้านหลังกล่องกันนะคะ อันนี้นะคะ เราต้อง ตกแต่งนะคะ ตัวนี้ก่อนเขาจะมีแท่นมาให้นะ ที่สำหรับใส่หน้าตา น่ารักน่ารักลงไปนะคะ อันนี้จะเป็นแบบให้ มีถึง4แบบนะคะ พอเราตกแต่งเสร็จแล้วเราก็จะเอาตัว แป้งตรงนี้นะคะ ใส่ลงไป นี่ น่าจะเป็นเหมือน ยัมมี่เป็นสุกัสอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็กดลงไปในพิมพ์ตรงนี้ แล้วมันก็จะมีผมไหลออกมานี่เลย จะเอาสั้นเอายาวแล้วแต่เราเลย แล้วเราก็ใช้กรรไกรตัด แต่งเอาเนาะ ตัดแล้วก็เสริมสวยเอา น่ารักมากๆ นี่มีแบบให้ด้วยนะ อันนี้เป็นตัวกระจก อันนี้ก็เป็นแบบอีก เดี๋ยวเรามาแกะกันเลยดีกว่า สวยฟรุ้งฟริ้งมาก ดูนะคะว่าเราจะได้อะไรบ้าง นี่นะคะ อันนี้เป็นตัวแป้งเลย ที่สำหรับ ใส่ในพิมพ์นะ ให้เรากดเป็นผมออกมา อันนี้เราได้กรรไกร แล้วก็ตัวที่สำหรับตกแต่งหน้าตานะ และนี้คือตัวที่เราเอาไว้สำหรับกด หน้าตาประหลาดด้วย <laughs> มีรูๆสำหรับให้ผมงอกออกมาด้วย เดี๋ยวเรามาแกะทำกันเลย เดี๋ยวเราก็มาตกแต่งนะหน้าตา ให้กับ เขาเรียกว่าอะไรนางแบบกันก่อน หน้าหลังมันก็เหมือนกันเลยเนาะตรงนี้อ่ะ ตรงไหนก็ได้ใช่ไหมพี่ตัน ใส่หน้าตาให้เขาก่อนดีกว่าเฮ้ยทำไมไม่มีคิ้วอ่ะ โอ้เขาไม่มีคิ้วอาศัยลูกตาเลย คุณนายเอา <laughs> โอเค พี่ตันก็ติดเบี้ยวอีกแล้ว ไม่เป็นไรติดก็ติดอย่างนั้นไป แบวๆนะ <laughs> ปาก อุ๊ยอันนี้เขาต้องมีหน้าก่อนขีดๆก่อน ตายแล้วนางมีสร้อยด้วยนะจ๊ะ <laughs> มีสร้อยเล็กๆด้วย โอเค ที่จะไม่พอออกมาแล้วก็
อ๋อออกติด
แบ๊วมาก เดี๋ยวเรามาดูว่าทำเสร็จแล้วจะสวย เราจะได้ผมทรงอะไรนะ จะทำทรงเดียวกับเราดีไหมเนี่ย โอเค จากนั้นนะคะ ก็ให้เอาตัวแป้งนี่ ในสองนี้นะคะ เป็นเหมือนลูกอมเลย ใส่ ปั้นแล้วก็ใส่ลงไป อย่าลืมล้างมือก่อนนะ อันนี้พี่ตาลล้างมือแล้ว ใส่ลงไปตรงนี้นะคะ เขาว่าให้ปั้นก่อนนะ แต่ เม็ด ลูกอมเม็ดนึงมันก็คับแล้วนะเนี่ย ดูพี่ตาลองโยนลงไปแล้ว กดลงไปในนี้ อ่ะ ตรงนี้นะ มันจะมองเห็นเลยว่ามันออกมาแล้ว เดี๋ยวลองกดดู วีออกมาแล้วอ่ะ <laughs> มันตลกอ่ะ อันนี้ผมตั้งมากเลยทรงพังปะ เฮ้ยมันขี้เหร่เอายาวกว่านี้ นี่ผมเธอยาวเร็วมากเลย นี่เธอใช้ยาทำผมอะไรเนี่ย ยาเร่งผมยาวเหรอ อุ้ยมันติดกัน มันติดกันน่ะ <laughs> ดู ไม่เห็นมันจะแกะออกจากกันได้เลยอะ นี่ผมยาวมาก <laughs> เดี๋ยวไปบีบให้สุดแล้วนะ อ่ะสุดแล้วเม็ดหนึ่งมันก็จะได้ยาวประมาณเนี้ย เดี๋ยวเรามาลองดูว่า เราจะแกะออกมาได้ไหมนะ โอ๊ยมันแกะไม่ได้โอ้พี่ตาลทำแล้วไม่เห็นสวยเหมือนในรูปเลยอะ เดี๋ยวเอาใหม่ ทำอีก นี่ อ๋อตอนแรกเราต้องรีบ สกัดมันไม่ให้มันแบบติดกัน มามามา เธออย่าติดกันนะเธอ ฉันอยากให้เธอได้ผมหน้ามาก่อนนี่ พอรู้หลักแล้ว <laughs> นี่นะ ปัดออกมาก่อนเลย อย่ามาติดกัน ใช่ ฉันไม่อยากให้เธอติดกัน ยาวมาละ หน้ามาฉันยาวละ ฉันไม่ต้องปัดหน้ามาเธอเพราะผมมันจะแยงตาเธอได้ เฮ้ยอย่ารวมกัน ขอร้อง เดี๋ยวฉันจะทำผมให้เธอเอง ปล่อยฉันโอเค เดี๋ยวเรามาตัดกันค่ะ นี่เลยตัดอยากได้หน้ามาใช่ไหม ตัดเลยจ้า มาปัดข้างนะคะ ขนมตาลซาลอนเริ่มละเริ่มตัดละ <laughs> นี่นะคะอันนี้ เป็นสองแกะสองข้าง <laughs> มันก็น่ารักดีนะ อันนี้เราก็มาปั้นได้ ก็มาปั้นเป็นนู่นนี่นั่นได้ ปั้นเป็นโบ เดี๋ยวฉันจะติดโบให้นะ โบนี่มันก็จะกลายเป็นหัวล้านเธอได้ <laughs> จุ๊บ มือห้ามมีเหงื่อนะเนี่ย ถ้ามีเหงื่อนี่คือ จะไม่สวยละ ดัดเป็นเกลียว ฮิฮิ โอ้น่ารักค่ะ ทรงผม นางแบบของพี่ตาลทรงแรกนะคะเกลียวค่ะ ดัดลอนนะเฮ้ย เธอสวยจังเลยอ่ะ <laughs> จะไปออกงานนะคะเก๋ๆ โอ้ยสวยจ้า โอเคนะคะ อันนี้คือทรงแรกที่เราลองทำดู สวยงามนะ เดี๋ยวเรามาดูทรงต่อไป ทรงนี้เอาทรงอะไรดีเนาะ ทรงนี้เอาเป็น ผมยาวนะ ปัดข้างลงมา <laughs> ทรงนี้มันจะแบบ ยุ่งๆหน่อย มันก็น่ารักดีนะ เฮ้ย ดูสิทรงคุณป้า มีมวยข้างหลังด้วย ไอเม็ดตัวปั้นลูกอมเนี่ยมันมีตั้งหลายอันเนาะ เราสามารถทำได้หลายทรงเลย พี่ตันก็ใช้เม็ดเดิมมาทำแล้วทำอีก แต่จริงๆแล้วเขามีให้เยอะอยู่ เดี๋ยวเราจะมาลองดูว่าเราจะถักเปียได้หรือเปล่านะ ยาวออกมาเลย มันจะได้ทำได้ ถ้าเราใส่หลายๆเม็ดนะมันก็จะได้ผมยาวๆยืดได้นะอุ้ย อุ้ย เปียถักเปีย ปั้นไป2เม็ด เดี๋ยวดูว่ามันจะได้ผมยาวๆไหม ตอนใส่นี่ ต้องอัดลงไปเลยนี่ปูดออกมานิดนึงละ พอมันออกมานะเราต้องแบบแยกๆไว้ก่อน มันจะติดกัน ถ้าเราจะทำเปียผมหรืออะไรอย่างเงี้ย แยกไปก่อนเลย ชึบชึบ ผมเธอยังตาแล้วเดี๋ยวฉันตัดให้ก่อนนะ ชึบ ตัดก่อนเลย โอ๊ยกรรไกรหลุด ตัดไงของเราเนี่ยโอเคซ่อมก่อน ยังบีบได้อยู่นะนี่เปียมันไม่สวยเลย มันเหนียว <laughs> อ่ะ อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งทรงนะ แต่แป้งมันนี่ทะลักออกมาเลยพี่ตาใส่แป้งเยอะ ตรงนี้ก็เป็นเกลียวๆหน่อยนะ โอเค ข้างหน้าก็สวยน่ารักมากดูข้างหลังยับเยิน ได้เปียมาแบบทุลักทุเลมาก โอเค นี่เป็นอีกหนึ่งทรงนะ สวยไหมคะสำหรับ ขนมญี่ปุ่นนะคะเซตซาลอนอันนี้ ตอนทำนะคะต้องระวังเรื่องเหงื่อออกมือด้วย นี่มันจะเลอะๆเหนียวๆมือนะ เล่นสนุกมากเลยนะ ทำทรงผมได้หลายทรงมาก นี่นางแบบของพี่ตาล น่ารักมากแต่ทรงนี้ไม่ค่อยเท่าไหร่โดนพี่ตาลตัดกินไปแล้ว พี่ตาลก็ได้เล่นนะซาลอนขนมตาลซาลอนก็จะปิดร้านแล้วปิดร้านไปกินขนม คลิปนี้นะพี่ตาลก็ขอจบเพียงเท่านี้เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะดูว่าพี่ตาลเล่นอะไรอีก อยากทำถักเปียนะเดี๋ยวเป็นทรงสุดท้ายที่จะลองทำดูไม่รู้จะทำได้หรือเปล่า โอเคค่ะยังไงก็บ๊ายบายค่ะเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะน้องๆบ๊ายบาย นางแบบบอกฉันเบื่อเธอมากเลย <laughs> โอเคค่ะบ๊ายบายค่ะ